บางคนก็อาจจะคิดว่าแค่มะละกอเฉยๆ ซื้อมาทำไมเนาะปลูกง่ายๆเอง แต่ว่าคุณยายจะเล่าให้ฟังว่ามะละกอต้นนี้ เจ้าของที่เขาขายให้เขาเรียกว่ามะละกอหลายยอดมะละกอกิ่ง แต่คุณยาย คิดว่ามันเหมาะที่จะชื่อว่ามะละกอร้อยยอดมากกว่านะคะ เพราะว่า ดูนะคะ แม้แต่ตรงโคนต้นเนี่ยเขาก็โอ้โหนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ แตกขึ้นมาแล้วทีนี้เวลา มาดู ยอดที่เขาแตกเนี่ยแต่ละยอดก็จะมีกิ่งเล็กๆงอกออกมาตาม โคนใบนะคะ ร้อยยอดนี่ชัวร์เลยค่ะ น่าจะเรียกว่ามะละกอร้อยยอดนะคะ แล้วถ้าคุณยายพูดว่ามะละกอร้อยยอดก็หมายถึงต้นนี้นะคะต่อไป แล้วทีนี้คุณยายทำไมต้องซื้อมา ราคามันก็จะตกประมาณ75 บาทนะคะ ทั้งรวมส่งด้วย คุณยายซื้อมา เท่าไหร่5 ต้น 5 ต้น มันก็ตายไป2 ต้นแล้วก็เหลือ3ก็อยู่ตรงนู้นนะคะตรงมุมนู้นอีก2 ต้นก็จะงามเหมือนกันนี่ค่ะ เขาปลูกง่ายแล้วก็ ทำตามที่เขาแนะนำมานะคะเขาก็จะให้ปุ๋ยมาด้วยซองเล็กๆคุณยายก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป ตอนนี้เขาความสูงเขาก็จะได้เท่าเกือบจะเอวคุณยายแล้วค่ะ คุณยายก็จะมาดูเขาทุกวันทุกวันมาสังเกต ทำไมคุณยายต้องซื้อเขา ทั้งที่มะละกอที่บ้านคุณยายเนี่ยเห็นไหมคะคุณยายเพาะใน ถุงดำนี่ เกือบร้อยเลยคุณยายก็ปลูกแถวนี้แหละเต็มไปหมดมะละกอ ฮอลแลนด์นะคะมะละกอที่กินสุกหวานๆนะคะ คุณยายปลูกเต็มแล้วก็ยังเหลือเอาไปปลูกข้างหน้าบ้านอีกเต็มไปหมดเลย ทำไมคุณยายต้องมาซื้อพันธุ์นี้ก็เพราะว่าคุณยายชอบที่ว่ามันเป็นกิ่ง คุณยายเคยอยากได้มาเคยเห็นที่จังหวัดเลยไปบ้านเพื่อน แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ ก็พอดีเห็นเขาขายก็ตัดสินใจเลยไม่ต้องไป คิดให้เสียเวลา ซื้อมา5 ต้นก็มาเพี้ยนเอาตั้งแต่ต้นเล็กๆสูงเท่ากับนิ้วเราเนี่ย เขาส่งมาแต่ว่าเขาก็ ส่งพัสดุได้ปลอดภัยมากเขาจะรัดเขาจะมีวิธีการของเขานะคะในการส่งของเนี่ยเพื่อไม่ให้ช้ำไม่ให้หัก แล้วคุณยายก็เอามาชำในร่มอีกเป็น เดือนเลยค่ะ เพราะว่ากลัวเขาจะไม่รอดก็เลยแข็งแรงแล้วก็เลยเอามาปลูก แล้วก็เห็นไหมคะ เขาบอกว่าการปลูกมะละกอถ้าจะให้ยืน ต้องปลูก ในดินที่สูงกว่าปกติ ทั้งๆที่ดินแถวนี้ก็สูงอยู่แล้วค่ะบ้านคุณยาย นะมันก็จะลงไปตรงนู้นก็จะน้ำไหลลงไปแต่คุณยายก็ยังสูงไม่พออีก นะคือถ้าได้ปลูกแล้วก็ต้องรักษาเขาให้รอดแล้วก็ ให้เห็นผลเขานะคะ ให้เขาได้ผล ออกมาแล้วจะเป็นยังไง กะว่า5ต้นนี่ขอให้รอดสักต้นหนึ่งก็พอแล้วแต่ว่าเขาก็รอดให้คุณยาย3ต้นนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ คุณยายก็วางแผนว่าอย่างไรสำหรับ งบที่จ่ายไปอันนี้ คุณยายก็จะตอนกิ่งค่ะ ถ้าเขาโตขึ้นมาก็ จะตอนกิ่งของเขาแต่ละกิ่งแล้วก็เอาแยกออกปลูก แต่ละกิ่งพอเอาไปปลูกเขาก็จะแตกกิ่งของเขาอีกโอ้โห คุณยายก็มองภาพเลยว่า มะละกอ3ต้นนี่ เราจะขยายได้เยอะแยะเลยค่ะ เราก็จะมีมะละกอเตี้ยน่ารักน่ารัก นะไว้ปลูกให้คนผ่านไปมาได้เห็นได้ขอกินนะคะ แล้วเราก็จะได้มีผลไม้สุก นะกระรอกกระแตของเราก็จะได้มีมะละกอสุกกินได้ตลอดปีเลยค่ะ กินได้เหลือเฟือ ไม่ต้องไปซื้อกล้วยนะคะจะมีมะละกอเนี่ย กระรอกของเราก็จะหากินเอาเองนะคะ น่าสงสารเขาไม่ค่อยมีกล้วยแล้วเดี๋ยวนี้หายากมาก คุณยายก็ เอามะละกอซึ่งเคยนำเสนอไปแล้วต้นเล็กๆเท่าคืบ ตอนนี้สูงจะเท่าเอวแล้วค่ะมานำเสนอให้ดูนะคะ ใครที่ เห็นเขาขายนะคะ ซื้อมาเถอะค่ะเอามาทำพันธุ์ ซื้อมาต้นเดียวก็ได้เอา2ต้นเผื่อตาย เสร็จแล้วเราก็ประคบประหงมมันให้ดีดูแลเขาให้ปลอดภัย ให้อาหารบ้าง รดน้ำพรวนดินปลูกในที่สูงนะคะข้อสำคัญที่สุด พอหน้าฝนมาอย่าให้น้ำขังอย่าให้เขาแฉะ นะรากเขาก็จะเน่าแล้วเขาก็จะ อายุไม่ยืนนะคะเขาจะตายเร็วเขาจะโค่นอันนี้พอเวลาหน้าเรากินหอมหมดแล้วในนี้คุณยายก็จะ โรยแล้วก็มีโรยผักอะไรนะ หอมอ่ะบ้านยายเรียกหอมป้อมชีหอมแล้วก็เอา ผักหอมบัวก็คือ หอมเนี่ยหอมสดนี่แหละหัวหอมเนี่ย หอมแดง ปลูกแทรกลงไปนะคะพอกินหมดแล้ว ทีนี้คุณยายก็วางแผนว่าอย่างไร แค่นี้คุณยายก็ยังสูงไม่พอเลยครึ่งฟุตเนี่ย คุณยายจะต้องเอาดินมาถมขึ้นอีกค่ะ ถมขึ้นอีก ด้านข้างนะคะถมด้านข้างให้เต็ม แล้วก็ คือให้เขาแข็งแรงนะคะ เวลาฝนหนักๆจัดๆนี่เขาจะได้ไม่แฉะข้างในถ้ามีดินพอสมควรแล้ว แต่ก็ดีที่คุณยายปลูกเขาไม่ลึกเกินไปเนาะสามารถเอาดินมา เพิ่มขึ้นได้อีก อันนี้ก็ต้องวางแผนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำแฉะเขา คุณยาย ก็จะมานำเสนอสำหรับต้นมะละกอ ต้นนี้ต้องรักษาพิเศษนะคะต้องดูแลพิเศษ แล้วคุณยายจะแยกต้นอย่างไรตอนอย่างไรเดี๋ยวคุณยายจะมาทำให้ดูจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะกดติดตามคุณยายด้วยนะคะ ช่องของคุณยายก็จะมีอะไรดีๆมาทดลองให้เสมอๆค่ะ